สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยฟิล์มจะมาทำคลิปหนึ่งวันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะและก่อนที่เราจะเข้าที่พักเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มก็จะแวะคาเฟ่ก่อนนะคะนั่นก็คือคาเฟ่มันเบอร์รี่เมโลนะคะหรือว่าโรงงานชามันเบอร์รี่ค่ะงั้นก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูเครื่องดื่มก่อนดีกว่านะคะไปกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็หลังจากที่เราสั่งเมนูน้ำไปแล้วใช่ไหมเราก็จะไปนั่งที่โต๊ะกันนะคะแล้วก็แอบไปสั่งนี่มาด้วยเป็น combo set นะคะเป็นเหมือนของแบบว่าอาหารทานเล่นอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะให้พ่อกับแม่แล้วก็คนอื่นที่เขามาเที่ยวกับเราเนี่ยทานกัน ไป เดินไกลมาก หัวก็คือฟูด้วยตอนนี้
Five minutes later.
ทุกคนหลังจากที่ฟิล์มนะคะไปเที่ยวคาเฟ่เสร็จแล้วใช่ไหมฟิล์มก็มาที่พักแล้วนะคะคืนนี้เรามาพักกันที่อนันตารีสอร์ทจะเป็นเหมือนแพกลางน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยพักกลางน้ำอ่ะทุกคนแล้วก็ที่นี่เนี่ยคนเยอะมากเหมือนแบบเป็นช่วงวันหยุดด้วยใช่ไหมแต่ก็มีความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้เราจะนอนกันสี่คนค่ะแต่ว่ามีเตียงทั้งหมดสามเตียงดูทรงแล้วพ่อแม่เบียดกันแล้วหนูน้องคนละเตียง
จัดไปเลยค่ะ
เฮ้ยจัดไปเลยแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนห้องก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขามีเป็นเหมือนสวนน้ำด้วยนะเดี๋ยวฟิล์มไปถ่ายบรรยากาศให้ดู บรรยากาศที่พักของเรานะคะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวก่อนนะคะเติมพลังแล้วก็ค่อยไปเล่นน้ำกันเราดูกันด้วยนะคะว่า one day ของฟิล์มวันนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดว่ายน้ำด้วยนะคะแต่ว่าโป๊ไม่ได้เดี๋ยวพ่อบ่นอะไรหนุกอะไร
อืมสนุกมากเลยเมื่อกี้จับกบโอ้กบอยู่ในห้องอ่ะโอ้
อุ้ยเดี๋ยวเราจะแบบว่าแปะไว้ให้ท้ายคลิป <laughs> ว่าแบบว่าพ่อสนุกขนาดไหนจับกบในห้องแบบอยู่ๆก็แบบตุ๊บลงไปเลยนะคะ พ่อเหมือนเด็กสรุปวันนี้ใครพาใครเที่ยวเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะคะมีปลาคงปลาคาร์ฟด้วย นี่ ไปทุกคนไปทานข้าวกันตอนนี้คือหิวมาก
Two hours later.
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเนี่ยเปลี่ยนชุดค่ะเพื่อที่จะไปเล่นน้ำนะคะแล้วก็มีแบบว่านักท่องเที่ยวบางส่วนอะเขาไปเล่นน้ำกันแล้วฟิล์มแบบอยากเล่นมากนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ปะล่ะขอย่อยแป๊บหนึ่งทุกคนแล้วก็ค่อยเตรียมตัวลงไปเล่นน้ำใช่ไหมน้องฟิว ใช่ค่ะ ดูมีความสุขมากโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อ นี่นะคะทุกคนเราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วใช่ไหมฟิล์มก็ออกมาพายเรือนะคะแต่ว่าเนี่ยเขาให้พายคนเดียวเมื่อกี้เพิ่งสลับกับฟิวไปนะคะ โอ้ ขอแรงๆได้ไหม <laughs> นี่นี่ จะถึงไหมเนี่ย ดูดูดู นี่นะคะคือบรรยากาศดีมากทุกคนแบบลมมันเย็นอะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็คือแบบมันเป็นช่วงเย็นแล้วด้วยมั้งแดดไม่ร้อนแล้วนะคะอากาศก็คือดีมาก
ข้างหลังเขามาแล้ว
นู่น พ่อกับแม่คืออยู่ข้างหลังเลย อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน อุ้ย ฟิวแข่งกับพี่ก้ามอยู่เหรอ
ก้าวเรามาแข่งกันดีกว่า
เฮ้ยพี่ฟิล์ม เฮ้ย เฟลมาแล้ว
นี่นะคะทุกคนเราจะมาเล่นสไลเดอร์ยักษ์กันแต่ว่าทางขึ้นโหดมาก เราที่แปลว่าฟิล์มฟิลพี่เมย์ไม่ใช่เราสองคนที่แปลว่าฟิล์มฟิลอ่ะมีพี่เมย์ด้วย อย่ามาขำแอะแอะแอะนะ เออ ขึ้นไงอ่ะ แป๊บนึงทำใจไม่ได้ มา เกาะไหมเกาะแขนกันไหมแล้วค่อยไปปล่อยกันตรงนั้น
ไม่เอา มาดูวิวก่อนไหม
โอ้ยวิวสวย วิวสวยมาก ตอนเราขึ้นเราคิดอะไรอยู่นะก็ไม่ได้คิดใช่ไหม
ไม่ได้คิด
แล้วตอนลงก็อย่าไปคิดสิ แล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่งสองสามไปเอ้า ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวเนี่ยก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นมาพักแล้วก็รอดูกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าหลังจากกินข้าวทำอะไรเสร็จปุ๊บเราจะขึ้นมาทำอะไรบนห้องกันต่อนะคะ รอดูกันด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปห้องอาหารกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือไปทานข้าวเย็นนั่นแหละไป
ใช่ แล้วคือข้าวเย็นเป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาของทานกันนะคะ จะทานให้เต็มท้องเลยแล้วก็ค่อยขึ้นมาพักไป let's go
ไป ใช่
นี่ก็คืออันนี้จะเป็นมื้อเย็นของเราแล้วนะคะ จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อ่าน้องฟิวอยากทานอะไรน้องฟิวหยิบเลย
น้องเฟยอยากกินผักกรอบ
อ่าได้ เดี๋ยวเดินไปดู
ไป ตรงนี้ ตามมา
อ่าค่ะไหนผักกรอบอ๋อผักทอดอะเหรอ
ใช่ผักทอด
โอเค จานพอไหมหยิบอย่างเดียวเลย นี่นะคะงั้นเดี๋ยวเราขอแบบว่าหยิบเมนูที่เราอยากทานก่อนแล้วกัน
พอแหละ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตรงโต๊ะอาหาร เดี๋ยวเจอกัน
โอเค
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิลเนี่ยก็ไปหยิบพวกกับข้าวที่อยากจะทานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ก็หยิบมาตามที่ตัวเองอยากกินนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอทานข้าวก่อนแล้วก็เจอกันค่ะ ตอนอยู่บนห้องพักนะคะ ใช่ไหมฟิล
แล้ว
โอเค นี่ก็เคี้ยวตุยๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราสองคนขอทานข้าวกันค่ะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าห้องพักเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาแวะให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟก็คืออยู่บ่อข้างหน้ากับบ่อด้านหลังเดี๋ยวเราก็จะให้ทั้งหมดสองบ่อเลยงั้นเดี๋ยวเรารอดูกันด้วยนะคะว่าน้องเนี่ยจะเยอะขนาดไหนเพราะว่าในบ่อเนี่ยปลาเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวรอแม่ซื้ออาหารปลามาให้นะคะแล้วก็ค่อยให้อาหารปลากัน แล้วตอนนี้นะคะฟิล์มก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะแล้วก็แอบไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนมาแต่ว่าเรายังไม่นอนนะคะฟิล์มมีเล่นอูโน่กับพ่อแม่น้องฟิลนะคะแล้วก็พี่ๆที่มาทริปนี้กับเราเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอเล่นอูโน่กับพี่ๆแล้วก็ค่อยนอนละกัน
ใครแพ้หน้าขาว
ไม่คืนนี้จะไม่เห็นฟิล์มปิดคลิปแบบหน้าขาวแน่นอนค่ะ
เฮ้ย
ไม่แน่ไงตอนเขานอนแอบจะเอาแป้งปาหน้าเขาแล้วถ่ายให้ดู
คนคนนั้นคือเธอแหละที่พูดอยู่เนี่ย
<laughs>
โอเคทุกคนงั้นก่อนที่จะนอนเดี๋ยวฟิล์มขอไปเล่นอูโน่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเป็นบรรยากาศสั้นๆมาให้ดูแล้วกันก่อนที่จะนอน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอูโน่ที่เราจะมาเล่นกัน แล้วดูแผ่นใหญ่มากปกติมันจะแบบว่าไซส์ประมาณครึ่งหนึ่งของแผ่นนี้อีกทีนึงแล้วดูดิจะใหญ่ไปไหนอะอุ้ยบวกสี่เห็นแล้วอยากได้มากแล้วคือพ่อเป็นคนแบบว่าให้เราเล่นก่อนนอนนะคะ ก็คือแพ้หน้าขาวก่อนนอน คือฟิล์มอะไม่ทาแป้งมาเพราะสิ่งนี้แหละหน้าโล้นๆเลยเพราะดูทรงแล้วน่าจะโดน
ใช่ สังเกต แล้วเราเล่นใบใหญ่ด้วยนะไม่ได้เล่นใบเล็กนะ
ใช่ โอ้ดูดิแผ่นเบลเลอร์เลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองซ้อมก่อนที่จะแบบว่าเล่นกันจริงๆ
หนูว่าหนูชนะ
นั่นน่ะสินั่งข้างกันก็เห็นหมดแล้วแผ่นใหญ่มาก สี่แล้ว
สี่ ห้าห้าห้า ห้า
หนูว่าหนูชนะ
พ่อคนแรกพ่อคนไม่ได้พ่อคนแรกพ่อคนจ่ายเว้ย
อ๋อ งั้นวนหนู ไม่มีก็จั่วครับน้องๆ
โอ้จั่วไม่ได้ครับบวกไปก่อนเลย
บวกไปก่อนเลย
ห้าหก
บวกไปก่อนเลย
แปด อย่าร้องอย่าร้อง
ร้องขอชีวิตเหรอแปด
แปดใบเองนี่
โอ้จั่วยาวเลย
ท่วมอะครับน้องๆ
ขาวกันหมดอะวงเนี้ย
จานไปกับต้นไหมสองคน
โอ้ย
มันใจต้นไหนต้นเซียนสามสมัยนะ
เอาเอาเอา
เอาดิ
เอาไปอยู่ไกลๆ
โอ้ยเฮ้ย
หนูเริ่มก่อน
เอาแบบด้วยแหมแหมแหมถอย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูทรงว่าฟิล์มจะชนะ
ถอย
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
วนทางไหน
อุ้ยอุ้ย
พี่แกมไหมหรือพี่ก้าว
ได้หมดแหละครับ เดี๋ยวก็ชนะแล้วผมอะ
เอ๊ะ
นี่
อ่ะ
เอายังเฮ้ยผมก่อนก็ได้ผมก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอ้
นี
เอ้
่
ย
ยสีฟ้าครับสีฟ้าครับ
สีฟ้าไว้ต้น
ข้าก็ไม่เชื่อว่าอีกมีอีกหรอกเอาไปทิ้ง
อ่ะย้อนกลับ
อ้าวกลับ
ขากลับนี่ไปส่ง
เรียบร้อย
อย่าคุย
บ้านเลยนะ
เอ้ยกันกัน
ผ่านผ่าน
เอาฟิล์มสีฟ้า
คุยเยอะคุยเยอะไม่ได้
ไม่เอาอีกหนึ่ง
เอาแล้ว
อ๋อมีอีกมีอีกเหรอ
อ่ะหมดแล้วไปเลยพี่กลับ
ทีแรก
สีฟ้า
ฟ้าสาม
กลับเล่นไม่เป็น
เจอแป้งไปตามพอแล้ว
นี่ยังสอนข้าอยู่เลย
พี่ต้น
อ้าวโดน
แล้วก็
เฮ้ยมันเยอะจัง
เราได้เล่นสองตาไงเขามีหลายใบ
โอ้โห เขาไม่เขามาชดหนูไปเนี่ย
ครบแล้วนี่ครบแล้วนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ลงเลย
เอาแล้ว
ครบยังครบยัง
อ้าว
อุ้ย
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
แดงมาสองอ่ะน้ำเงิน
โอ้โน่
อุโน
ยัง
เฮ้ย
แม่
อุโน
เขามาชดหนูไปเนี่ย สีแดง
หุย หุย
เอาแล้ว
แป้ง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 
เลือกผิดเลย
แบ่งไปเลยหนึ่งส่วนสี่
แป้งแป้ง นี่นะครับ
ช่วย ช่วยให้เขาโดน
คน คนแพ้นะครับ
แบ่งแบ่งไปด้วย
แบ่งก็แบ่งก็ไม่แบ่งอ่ะ
ช่วยให้เขาโดนเต็มๆเลย
เออ
โอ้
อุ้ย
ย
มีใครแก้มือครับ
ถ้าเป็นพ่อเมื่อกี้
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มนะคะเล่นอูโน่เสร็จแล้วเดี๋ยวฟิล์มก็จะนอนนะคะแล้วคือเล่นอูโน่เมื่อกี้หน้าขาวไปหลายตามากแต่ตอนนี้คือล้างหน้าเรียบร้อยนะคะเตรียมที่จะนอนแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ฟิล์มเนี่ยได้มาทำคลิป one day trip นะคะก็วันนี้เนี่ยได้มาจังหวัดกาญจนบุรีก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะบรรยากาศของฟิล์มในวันนี้ที่ได้มาเที่ยวเนาะก็มีแวะคาเฟ่แล้วก็มาที่พักเล่นน้ำนะคะทานข้าวแล้วก็เล่นกิจกรรมก่อนนอนก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย น้ำก็คือแบบเราพักกลางน้ำเลยทุกคน หล่อลื่น
เฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่แต่เก็บไว้ก่อน